สุดยอดครับวันนี้ฮะเชียงรายฟิชชิ่งครับลุงนันสองซองฮะต้อหนึ่งซองลุงนันหนึ่งซองผมหนึ่งซองนะครับสุดยอด สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆน้าๆน้องๆนักตกปลาทุกท่านนะครับวันนี้เจอกับเหนือเมฆฟิชชิ่ง Channel เช่นเคยนะครับกับคอนเซปต์ใหม่นะถ้าเหนือเมฆรู้โลกต้องรู้นะครับก็วันนี้ผมพาเพื่อนๆนะครับมาแข่งขันชิงหลิวล้วนนะฮะที่บ่อตกปลาต้อน้ำเงี้ยวนะครับก็บ่อนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านดู่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับก็วันนี้นะฮะนำเสื้อตัวใหม่นะฮะของเชียงรายฟิชชิ่งนะฮะมาแหกหมานนะก็วันนี้เชียงรายฟิชชิ่งลงกันอยู่ทั้งหมดสี่สายนะครับก็จะมีลุงนันโปตะโกะนะฮะนาเวฟเชียงรายฟิชชิ่งนะครับแล้วก็โปต้อมลมหลวงนะครับแล้วก็ผมนะ สี่สายนะครับก็วันนี้จัดในหัว หนึ่งหมื่น บาทนะครับก็ทั้งหมดสามสิบสายเบ็ดนะครับก็วันนี้นะฮะเหมือนเดิมผมนำสินค้าของทางช่องมา test นะครับก็ก่อนอื่นก็ต้องฝากสินค้าไว้ก่อนนะครับก็จะมีนี่ครับสินค้าของทางช่องนะ หัวเชื้อชิปเหนือเมฆสร้างกลิ่นที่แตกต่างนะครับตัวนี้สามารถผสมกับ ไฮเกรดได้ทุกค่ายทุกยี่ห้อนะครับแล้วก็ผสมขนมปังนะครับตกสวายแข่งตกปลาเก็ตแข่งได้นะครับแล้วก็ผสมพวกลำขนมปังนะฮะตกหน้าดินก็ได้นะครับแล้วก็ตัวนี้ฮะไฮเกรดเหนือเมฆนะครับนะแล้วก็จะมีสินค้าตัวใหม่ของทางช่องนะครับก็จะเป็น ผงเกี่ยวชิ้นนะครับของเหนือเมฆฟิชชิ่งนะตัวนี้นะใช้ผสมน้ำ ทำเป็นตัวติ่งเกี่ยวชิ้นด้านในนะครับแล้วก็จะมีสินค้าอีกตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็นทุ่นในลักษณะของเหนือเมฆฟิชชิ่งนะครับตัวทุ่นของเหนือเมฆเนี่ยจะมีทั้งหมดอยู่สามเบอร์นะครับก็จะเป็นเบอร์ศูนย์เบอร์หนึ่งเบอร์สองนะครับก็เบอร์ศูนย์เนี่ยจะเป็นลักษณะงานไร้สารนะครับก็เบอร์หนึ่งเบอร์สองก็จะใช้ในลักษณะงาน balance ไม่ตายกินดิบตกจีนตกหน้างอตกลอยได้นะครับก็ เบอร์หนึ่งเนี่ยเหมาะสำหรับระยะคันสองเจ็ดสามหกนะเบอร์สองก็ สี่ห้าห้าสี่นะครับแล้วก็จะมีทุ่นตัวใหม่นะฮะของเหนือเมฆฟิชชิ่งนะจะเป็นทุ่นในลักษณะงานบอลลูนนะครับอ่าเป็นงานบอลลูนวิ่งได้นะครับงานบอลลูนวิ่งได้นะสามารถ ตกได้ทั้ง ตก balance ไม่ตายกินดิบตกลอยตกจีนตกหน้างอได้หมดนะครับตัวนี้นะจะเป็นลักษณะงานที่ใช้กับคันระยะไกลนะระยะห้าสี่นะครับเพราะว่ามีเม็ดโฟมด้วยนะฮะจะ มองเห็นได้ชัดเจนนะครับแล้วก็ตัวทุ่นเนี่ยจะค่อนข้างยาวนะเวลามีลมอ่ะทุ่นจะค่อนข้างนิ่งนะครับเพราะว่ามันตัวฐานมันค่อนข้างยาวนะขายี่สิบเซนนะครับ body หก หก จุดหกมิลหกเซนนะครับขาอีกสิบเก้าเซนนะครับเนี่ยยาวทั้งหมดนะประมาณสี่สิบห้าเซนนะครับตัวทุ่นตัวนี้นะเดี๋ยวยังไงถ้า test ผ่านยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมจะ นำมาวางจำหน่ายในเพจ Facebook เหนือเมฆฟิชชิ่งนะครับแล้วก็วันนี้ก็นำมาให้นะเวฟลองใช้ในการ test ด้วยนะครับนะตัวนี้นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าผมใช้เทคนิคไหนในการแข่งขันนะครับแล้วก็วิธีการผสมเหยื่อนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะจะมีรางวัลติดไม้ติดมือให้เพื่อนๆได้รับชมหรือเปล่าโอเคนะครับ น้องต้อครับน้องต้อครับวันนี้เรามาซ่ากันก่อนนะฮะเจ้าของบ่อนะวันนี้เจ้าของบ่อเลี้ยงซ่าครับ เลี้ยงซ่านำทีมโดยพี่แอร์นะฮะ หัวหน้าทีมสายบันเทิงเชียงรายนะครับน้องเบิ่ม แล้วลุงนันนะลุงนันโปตะโกะ ชาคิดครับ โอ้โหครับเชฟมันบักเข้า เบิ่ม เทคนิคการปั่นขนมปังนะฮะของป๋าเดือนะครับเนี่ยครับอ่าถ้าเพื่อนๆนะครับอยากใช้ขนมปังนะฮะ แต่ลืมเครื่องปั่นมานะฮะสวิงช่วยท่านได้นะฮะอ่าเทคนิคดีๆนะฮะเทคนิคดีๆนะครับ เดี๋ยวฮะดูละเอียดสวยงามฮะละเอียดสวยงามครับก็ฉีกเป็นชิ้นเล็กๆนะฮะแล้วก็ใส่ในสวิงนะครับอ่าเนี่ยฮะแค่นี้ก็ สามารถตกได้นะฮะ กับเกมขนมปังนะฮะ
หนึ่งถึงสี่ห้าอยู่ฝั่งพุ่นนะครับสี่หกถึงสามสิบอยู่เพ่เลย นั่งตรงล็อกเลยเด้อ นั่งตรงได้เลยเด้อ
สิบสี่ว่ะ ตีเก่าอีกว่ะต่อได้สิบสี่บอย อ่านี่ครับวันนี้เราเอาเททุ่นมาให้นะเวฟเทสครับ
โอ้ขอบคุณมากนะครับนะเมฆ
นี่อ่ะ
โอ้วันนี้ใช้แมตช์การแข่งขันวันนี้
อ่าเดี๋ยวให้นะเวฟ
ขอให้หมา
test ดูครับว่าอาการจะเป็นอย่างไรนะครับก่อนที่จะทำมาวางจำหน่ายนะครับอ่าสุดยอดครับ
ครับผม สวยครับงานเนียนครับสุดยอดครับ
ครับผมตอนนี้ก็เข้าที่หมายแล้วนะครับก็ได้หมายเลขสิบสี่นะอยู่เกือบเกือบมุมนะครับก็ได้จุดที่ที่เคยมานั่งตกแล้วนะครับก็วันนี้จะเล่นระยะเดียวเลยนะครับเล่นระยะ ห้าจุดสี่ นะครับเพราะว่าระยะใกล้เนี่ยไม่เข้านะเพราะว่าพื้นตรงนี้จะเป็นปูนนะครับแล้วก็มีมี หลุมด้านในนะมันจะทำให้ปลามันไม่ค่อยเข้านะครับก็เลยจะเล่นยาวอย่างเดียวนะครับเทคนิคที่ใช้วันนี้ก็จะใช้เป็น balance หน้างอในสไตล์ของเหนือเมฆฟิชชิ่งนะครับที่ผมเคยทำไว้ใน อี พี ที่หนึ่งร้อยแปดสิบแปดถ้าเพื่อนๆสนใจก็เข้าไปดู อี พี นั้นนะครับ ขึ้นชุดใส่หน้ากันก่อนครับ ส่วนตัวทุ่นวันนี้นะฮะก็จะใช้เป็นตัวทุ่นบอลลูนนะครับอ่าตัวนี้จะนำมา test ด้วยนะครับในการแข่งขันวันนี้นะถ้า test ผ่านก็จะทำมาวางจำหน่ายนะฮะเพื่อนๆก็เข้าไปดูในเพจ Facebook เหนือเมฆฟิชชิ่งได้เลยนะครับใช้ตัวตัวนี้นะ โอเค ก็จะตั้งเป็นแบบ balance หน้างอในสไตล์ของเหนือเมฆฟิชชิ่งนะครับตกแบบชิงจังหวะนะครับวันนี้นะโอเคครับเดี๋ยวมาดูวิธีการผสมเหยื่อกันนะครับ ครับผมเดี๋ยวเรามาดูวิธีการผสมเหยื่อกันนะครับ ก็ตัวนี้จะเป็นตัวผงเกี่ยวชิ้นเหนือเมฆนะครับ ใช้ไม่เยอะครับใช้นิดเดียวแค่นี้ตกได้ทั้งวันนะ ตัวนี้จะสร้างเป็นคล้ายๆใยกระพุนนะครับใยกระพุนนะเป็นใยนะ ใส่น้ำเข้าไปเลยครับ ใส่เยอะๆไปเลยฮะ คน คนนะครับเห็นไหมฮะ จะกลายเป็น ใยละ คน อ่าตัวนี้จะใช้เป็นเกี่ยวชิ้นด้านในนะครับเนี่ย ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาผสมเหยื่อหลักกันนะครับเหยื่อหลักนะ อ่าเดี๋ยวมาดูวิธีการผสมเหยื่อหลักนะครับก็จะใช้เป็นไฮเกรดเหนือเมฆนะครับ ถุงนี้ถุงละครึ่งกิโลนะครับใส่ทั้งหมดเลยนะฮะวันนี้เราจะตกแบบถมเหยื่อนะครับตัวนี้จะเป็นตัวเหยื่ออ่อยนะ ทั้งซองไปเลยครับ แล้วก็หัวเชื้อชิปเหนือเมฆนะฮะสร้างกลิ่นที่แตกต่างนะอัตราส่วนก็หนึ่งถุงต่อ หัวหัวเชื้อชิปหนึ่งกรัมนะครับ ประมาณนี้ครับใส่น้ำ ใส่น้ำแล้วเขย่านะครับ อย่านวดนะครับตัวนี้เราจะทำเป็นผงนะเป็นผง เพื่อใช้ในการอ่อยนะครับจะให้แตกตัวได้ได้ไวขึ้นนะครับ จับจีบประมาณนี้ครับถือว่า ใช้ได้แล้วครับเป็นผงๆหน่อยนะครับเวลาแตกตัวจะได้แตกตัวไวนะครับ อ่าประมาณนี้นะ แล้วก็ผมจะใส่ตัวขนมปัง ขนมปังปั่นขาวขอบนิดนึงนะครับเพื่อแตกตัวขนมปังเนี่ยมันจะช่วยแตกตัวขึ้นด้านบนนะครับตัวเหยื่อเนี่ยจะแตกตัวลงด้านล่างนะครับ หนึ่งกำมือครับ พอไม่ต้องใส่เยอะ ประมาณนี้นะ วิธีการเกี่ยวเหยื่อนะครับก็จะใช้ตัว ผงเกี่ยวชิ้นเหนือเมฆนะสับเข้าไปในตัวตะขอนะครับ ลักษณะแบบนี้นะ ปึ๊บแล้วก็ใช้ตัวเหยื่อนะมาหุ้มด้านนอก ประมาณนี้ครับ พอถึงน้ำปุ๊บตัวนี้ก็จะแตกตัวนะฮะอ่าก็จะเหลือตัวเฉพาะใยเกี่ยวชิ้นนะครับแล้วก็จะมีตัวอาหารติดกับตัวใยไว้ด้วยนะครับ ประมาณนี้นะครับ
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งศูนย์เริ่มการแข่งขันได้ขอให้ทุกท่านโชคดี การแรก นะครับเราจะเล่นไซส์ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ นะครับ อันยาวเราจะเล่นที่ ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ สายบอลเราจะเล่นที่ หนึ่งสามศูนย์ สายตักที่ หนึ่งหกศูนย์
ปลาหกก้า ลูกปลาเจ็ด ปลาหก อืมปลาหกมันมา ช่างมัน หกสี่ เกือบเกือบเกือบ
ศูนย์หกสี่
เกือบเกือบอยู่นะมาพอใส่มัน ครับ เดี๋ยวโทษทีโทษที โอ้ไป ไปปุ๊ดมานี่ ตายบ้า ครับผมเดี๋ยวสู้กันภาคบ่ายต่อนะครับภาคเช้ายังไม่มีรางวัลติดไม้ติดมือนะเดี๋ยวดูกันภาคบ่ายกันต่อนะครับรอลุ้นกันไปนะครับ ครับสู้กันภาคบ่ายต่อครับ ตรงนั้นเนี่ยไอ้เนอะไอ้ตัวเนอะ
เอาแล้วลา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 
หกศูนย์ห้า ซ้ำป่ะ ซ้ำแน่นอนเนาะ เอ้ยหนึ่งหกสาม
หนึ่งหกสาม
ขึ้นนำ เหลือเวลาอีกสองนาทีฮะลุ้นไปใหญ่นะตอนนี้อยู่ที่สองอยู่ฮะเกือบหล่นแล้ว
โดนตัวนี้ครับ
อย่านะอย่าฮะอย่าฮะทุกท่านนะอย่านะฮะ
โดนตัวนี้ครับตัวนี้ครับเห็นไหมครับ
โอ้
โดนจนได้
วันนี้ก็ถือว่ายังรอดตัวนะฮะมีปลาใหญ่นะอันดับที่สองนะครับก็ โอเคครับสุดยอดครับวันนี้ฮะเชียงรายฟิชชิ่งครับลุงนันสองซองฮะต้อหนึ่งซองลุงนันหนึ่งซองผมหนึ่งซองนะครับสุดยอดครับ
ครับ
ครับผมสรุปผลงานวันนี้นะฮะก็ได้ที่สองปลาไซส์ใหญ่นะครับก็ถือว่าเอาตัวรอดอย่างหวุดหวิดนะครับเหลือเวลาอีกการแข่งขันอีกประมาณสิบนาทีสุดท้ายนะผมก็ได้ปลาใหญ่มาหนึ่งตัวนะครับก็วันนี้ได้ที่สองก็ถือว่ารอดตายนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะฮะกับสินค้าของทางช่องนะครับก็จะมีไฮเกรดเหนือเมฆนะครับแล้วก็หัวเชื้อชิปเหนือเมฆสร้างกลิ่นที่แตกต่างนะครับแล้วก็จะมีสินค้าตัว test นะตัวนี้ยัง ยังยังไม่มีวางจำหน่ายนะครับ ก็จะเป็นผงเกี่ยวชิ้นเหนือเมฆนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงเพื่อนๆ ถ้าสนใจสินค้าเดี๋ยวรอติดตามทางเพจ Facebook เหนือเมฆฟิชชิ่งเลยนะครับ ก็วันนี้สำหรับ ตัวทุ่นนะครับ ทุ่นในสไตล์ของเหนือเมฆนะ วันนี้ใช้เป็นทุ่นบอลลูนตัวนี้นะครับ ก็ถือว่าทำงานได้ค่อนข้างดีนะครับ ก็อาการออกค่อนข้างชัดเจนนะครับ เดี๋ยวยังไงถ้าเพื่อนๆสนใจเนี่ยก็รอติดตามทางเพจ Facebook เหนือเมฆฟิชชิ่งได้เลยนะครับ ก็ฝากไว้อีกอย่างหนึ่งนะครับ เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์เกี่ยวกับปัญหาในการตกปลา หรือว่าอยากให้ผมทำคลิปในการตกปลาในลักษณะแบบไหน เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับ คอมเมนต์ไหนเป็นประโยชน์กับนักตกปลานะครับ ผมจะนำมาทำคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ ก็สุดท้ายนี้นะฮะก็ต้องฝากเพื่อนๆอุดหนุนสินค้าของทางช่องไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปดีๆให้เพื่อนๆได้รับชมต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็คงต้องลาเพื่อนๆไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ